บัดบ่ถืกบ่มี
ไป ไป
มาเบิ่งพ่อใหญ่สะดุ้งน้อย มื้อนี้เป็นสะดุ้งใหญ่ ได้หลายบ่ เบิ่งให้นวดโจมให้เบิ่งแหน่ ได้หลายบ่ โจมปลาให้เบิ่งแหน่ โอ้ย ให้เบิ่งแหน่ ให้เบิ่งปลาแหน่ ได้หลายคักบ่ โอ้ ได้หลายตัวละ ปลาสะดุ้งเนาะ ปลาสะดุ้งน้อยแล้ว เออ นั่น ถืกแล้ว น่ะ น่ะ โอ้ เข้าท่าเว้ย ปลารากกล้วย